สวัสดีครับ ท้องทุ่ง ฤดูการทำนาครับ น้ำเริ่มขังแล้วครับวานฝนตก วานฝนตกเกือบทั้งวันครับ มีน้ำขังแล้วครับ ถ้าตกมาวันนี้อีกทีก็ สบายเลยครับ ยังไม่ท่วมครับยังไม่ท่วม พอมีน้ำขังนะครับ รอบด้วยป่ายางครับ ป่ายางเขียวชอุ่มแล้วครับฝนตกลงมา ข้าวก็เริ่มเขียว เขียวนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำขังเลย ฝั่งนี้ยังมีน้ำขังนะครับ ใส่ตกอีกสักรอบสองรอบครับ วันนี้ท้องฟ้า ปิดแล้วครับ สงสัยวันนี้จะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่ตกครับ เมฆไหลวนละล่องนะครับไหล ไม่ยอมตกเลยครับ ธรรมชาติท้องทุ่งครับ ข้าวก็เริ่มเขียว บรรยากาศดีครับลมเย็นครับ ท้องทุ่งนาครับ ท้องทุ่งนา มีน้ำขังนะครับ ลมเย็นสบายครับ